โดนครับ โดนแล้วโดนแล้ว โดนครับ ที่นี่เขื่อนป่าสักนะครับ อันนี้เป็นเกาะเกาะน้อยนะตรงวัดเขาพระ เดินมาได้ขนาดนี้เลยนะ นักตกปลาเยอะมากครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปหาจุดที่มันตกได้นะ น่าจะมีจุดลงบ้างนะมั้ง ผมว่าหลังหินแถวหินน่าจะดูดีนะน่าจะมีที่ให้ พอได้จุ่ม พอได้จุ่มเบ็ด เนี่ยแถวเนี้ย ได้อยู่นะ จะลองไปแถวแถวโขดหินแถวนู้นดู น่าจะได้อยู่ โอ้ ได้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 แถวนี้น่าจะได้ครับ เนี่ยแถวนี้ได้อยู่ นี่ ตรงนี้เลย นะดูดี โดน โดนครับ ปลา อึ๊บ ปลากระมังนะครับตัวไม่ใหญ่มาก ครับ จริงปลาไม่ได้อยู่ไกลขนาดนั้น ไม่อยู่แถวๆนี้แหละ ปลากระมังไซส์เดิมนะครับ ประมาณนี้ โดน อืม เล่นเยอะไปหน่อยปลากระมัง โดนครับ โดนแล้ว โดนแล้ว อืม จนได้จนได้ คือ เป็นปลากระมังนะครับเขื่อนป่าสัก แถวเกาะน้อยนะครับ นี่ โอเคครับ ครับที่นั่งมานี่ก็คลื่นมันเปลี่ยนทุกสิบนาทีนะ คือเวลาผมมานั่งเนี่ยมันดีก็เข้าหาตัวบางทีก็ซ้ายบางทีก็ขวา มีลูกใหญ่ลูกเล็กนะครับ โอ้โห นะถ้ามาจะตกปลา หลิวเขื่อนตอนเช้านี่ต้องมาแต่เช้านะครับ เพราะว่าคลื่นลมจะนิ่งนะครับ ก็มีเวลาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนั่นแหละ นะครับถ้าถ้า เลยไปกว่านี้ก็ต้องลุ้นเอาเนี่ยอย่างเงี้ยดูสภาพเนี่ยพอเริ่มสายปุ๊บเนี่ยคลื่นมันจะแบบก้อนใหญ่ๆมาเลยอะแล้วก็แบบ อ่านทุ่นไม่ออกเลยนะครับ บางทีก็ยกสุดลงสุดเลยอย่างเงี้ย ก็ต้องมาแต่เช้าเอา เพื่อลด ลดความใหญ่ของคลื่นดีกว่าอืมแต่ก็พอได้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  ได้สนุกนะครับสำหรับเขื่อนป่าสักนะ